วิดีโอเซลฟี่สั่งลา นาทีสุดท้ายของเหยื่อผู้หลงทาง 2 ปีหลังจากที่เธอหายตัวไปอย่างลึกลับ ในที่สุดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเบรนด้า ลีซาลัส ก็อาจจะได้รับความกระจ่างมากขึ้น ไมค์ ไซน์และครอบครัวของเขากำลังสนุกกับการหาฟอสซิลในเวสต์เมซา ครอบครัวของเขาได้ผ่านไปพบชิ้นส่วนกระดูก พร้อมรองเท้า เสื้อผ้า และกระดูกขากรรไกรของมนุษย์ ไมค์รีบแจ้งตำรวจทันที ระหว่างที่รอเขายังพบโทรศัพท์มือถือที่มีวิดีโอซึ่งจะเผยให้เห็นความจริง เบรนด้าได้บันทึกวิดีโอเซลฟี่ของตัวเอง อธิบายว่าเธอหลงทางมานาน 2 วันแล้ว โดยเธอได้ทะเลาะกับแฟนของเธอที่ด้านนอกห้างวอลมาร์ทใกล้กับริโอแรนโชเมื่อเดือนมิถุนายน เธอได้ขับรถออกไปด้วยความโมโห แต่รถของเธอได้ติดหล่มบนถนนลูกรังเส้นเก่าทางตะวันตกของเมือง เธอจึงได้ลงจากรถเพื่อไปหาคนมาช่วย สาวรายนี้ได้เดินหลงเข้าไปในทะเลทราย และหลงทางนานเป็นเวลา 2 วัน จนเธอตัดสินใจทำวิดีโอเซลฟี่นี้ขึ้นมา ในสถานที่ซึ่งจะเป็นที่พำนักสุดท้ายของเธอ แม้จะมีความพยายามในการออกค้นหา แต่มันก็เป็นเวลาถึง 2 ปีกว่าที่ร่างของเบรนดาจะถูกพบ